โหล Dooking โหล Dooking โหล test 1 2 3 4 5 6 7 8อยู่หรือเปล่า
ใครวะ
เอ้ย
มึงมาจากไหนเนี่ย
พี่ครับน้อง
สนใจปลูกป่าไหม
ปลูกป่าที่ไหน
ออนไลน์
ณ เกาะกลางทะเล ห่างออกไปจากทะเลอันดามัน 2,000 ไมล์
เอ้ยเอาเรื่อง อย่าเลย
สถานที่นี้ไม่มีอยู่บนแผนที่
หายไปแล้ว
มีรายงานเครื่องบินตกบริเวณนี้ทุกปี
เออมันกดพูดไงครับคุณลืม
และข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับปริศนาบนเกาะแห่งนี้ ทุกๆอย่างดูเหมือนย้อนไปเมื่อ 1,000 ปีที่แล้ว
จริงจังเกมมิ่ง
เผ่ากินคน มนุษย์กลายพันธุ์ สภาพอากาศเลวร้าย สถานที่แห่งนี้ทุกๆอย่างพร้อมจะฆ่าคุณ
ขั้นแรกเราก็ จองเครื่องไปลงป่าสักที่อเมซอนไม่รู้ใช่เปล่า
วันที่ 18 สิงหาคม ผมได้รับรายงานจากหัวหน้าแจ๊บให้เดินทางไปยังเกาะปริศนา
เชี่ยกินเสียตังค์วะเนี่ย
เสียตังค์
ด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
จบ
และเป็นไปตามคาด เครื่องบินเกิดขัดข้อง
โอ้
อ๋อ
เมื่อใกล้
สภาพ
พอแล้ว
จะถึงที่หมาย
เกมดีขนาดนี้มันต้องเสียตังค์อยู่แล้ว เข็มขัดนิรภัยกูอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย มีคนมารออยู่แล้ว
คนไทยหรือ
กดพูด
เฮ้ยมีคนเหรอ
เปล่า
เดี๋ยวมันกดพูดไงวะกูลืม
ปรากฏว่า
เหี้ย
ให้มันจับมันยากแล้ววะ
มีเครื่องบินมาตกอยู่แล้วก่อนหน้า ซึ่งเป็นทริปที่มาจากประเทศไทย
เพื่อนเหรอเนี่ย
ใครก็ไม่รู้
ฮัลโหลเป็นคนไทยหรือเปล่าครับ กด Q กด
โอ้โหเป็นคนไทยหรือเปล่าฮะ
Q เพื่อเปิดไมค์
นี่ไง
ในวอลครับกด Q
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ้อกด
ก็นั่งหาปุ่มอยู่ตั้งนาน
อ๋อสวัสดีครับอ๋อคนไทยโอเค
ระวังวันที่3จะจบเกมนะครับ
อ้าวทำไมฮะ
ไม่มีอะไรหรอกผมโปรเฉยๆเล่นเก่งเล่นเก่งไม่มีอะไร
โชคดีของผมที่นักท่องเที่ยวเป็นมิตรพวกเราพูดคุยกันเล็กน้อยก่อนจะแยกย้าย
โอเคนั้น ไปก่อนแล้วครับไปก่อนนะครับบาย
อ้าว อะไรอ่ะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เออ
ก็ไปขู่เขาเฉยว่าเดี๋ยวจะจบเกมนะ
เนื่องจากจุดที่มาลงนั้นไม่ใช่ปลายทางของเรา
คนไทย
ผมจึงเดินทางต่อไปอีกเกาะหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ ขณะนี้เป็นเวลาเช้าตรู่ ถือเป็นจังหวะที่เหมาะสมมากสำหรับการเตรียมตัว
สวัสดีครับ
ถ้าหากเวลาเลยไปมากกว่านี้ เราอาจจะต้องเผชิญกับสัตว์นักล่าเป็นจำนวนมาก
พูดได้หรือเปล่า รู้สึกว่าเขาจะพูดไม่ได้ ก็
เราได้พบนักท่องเที่ยวจากไทยและคาดว่า จะมีผู้เคราะห์ร้ายมารวมกันที่เกาะแห่งนี้อีกภายหลัง
ผ่านมากี่วันแล้วครับ โดนต่างชาติ มาเลือนลือบ้านหมดเลย โดนต่างชาติเลือนใช่ไหมเนี่ยกูจะเลือนมึงซ้ำเข้าไปอีก จะแอบไปจบเกม
ผมเริ่มเหนื่อยล้าจากการเดินทางเป็นเวลานาน
ได้ไหม ถ้ามันแทงได้ไหม
เนื้อสัตว์เป็นแหล่งพลังงานดีเยี่ยม
แทงไม่โดน
อ๋อแทงไม่โดนนี่อะไรวะ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินป่า
แล้วปลามันอยู่ไหนอะเมื่อกี้อะ
ก็นั่นไงอยู่นั่นอ่ะเข้ากระเป๋า
อะไรไม่เก็บอะ
โอ้
จีดจีดเชิญ
เล่นยากชิบหาย โอ้
เดินทางมาสักพักใหญ่
เหนื่อยอะไรวะเนี่ย
สัตว์ที่เจอส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ขนาดเล็ก
เฮ้ย
ไอจะเป็น
ซึ่งใน
เฮ้ย
ตัว
ป่าเขต
ตัวเหี้ยตัว
เหี้ย
ร้อนจะมีสัตว์นักล่าเป็นจำนวนมากโดย
เหี้ยเร็ว
เอ้ย
ธรรมชาติ แต่มีอีกความเป็นไปได้คือ เรากำลังรุกล้ำอาณาเขตของสัตว์นักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุด
ไปไปไป สองตัว
ๆเฮ้ยก็ย่อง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  ย่องย่อง
ฮุบ
ย่องไอ้เชี่ยโคตรเร็วอะ
เฮ้ย กูแทงโดนแล้วนะ
อือ
เออนี่
เหี้ยจริงจังเกมมิ่ง
เอ้ยนี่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 
ว่ายน้ำได้ไหม ลองว่ายน้ำดิ้
เอ ยเหี้ยเอาเรื่อง
จริง ผีเสื้อผีเสื้อเฮ้ยนกหรือเปล่า
จะเอาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเลยเปลืองไม้
อย่าเลยอย่าเลยแม่งหายไปแล้ว
ดอกแมรี่โกลด์ดอกชิโครี ดอกโคน เป็นพืชกินได้ที่ขึ้นได้ทั่วไปในป่าเขต
ก็ต้นไม้
แล้วไม่
ร้อน
กินได้
หาของ
ถ้าหากคุณพบดอกไม้นอกเหนือจากนี้
ไม่หาของในซากเครื่องบินล่ะ
อาจอันตรายถึงตายได้
ไม่มีที่อะไร เราจะลงไปทำคอนเทนต์ข้างล่าง
หลุมขนาดใหญ่เท่าตึก 10 ชั้น
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยลง
ชัดเจนว่าเป็นฝีมือมนุษย์
แล้วมึงอยู่ดึกๆดื่นๆทำอะไรวะ
เออดูดบุหรี่ กินเหล้าขาวไปเรื่อย
ตอนนี้เป็นเวลาใกล้มืด
กินเหล้าขาว
อากาศอาจเย็นลงได้มากกว่า 20 องศาในตอนกลางคืน
โคตรวัยรุ่น
ความเย็นและความชื้น
นี่เราจะมาทำคอนเทนต์
อาจทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิต
ในถ้ำกัน
จง
ถ้ำ
เฮ้ยมีถ้ำเลยเหรอวะ
คือบังเกอร์ที่ดีที่สุด
แน่นอน กูบอกเลยถ้ำเนี่ยคอนเทนต์เลย
การนอน 4 ชั่วโมงเพียงพอแล้วสำหรับการใช้ชีวิตในป่า
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต นี่ไงกูเจอแล้ว
เฮ้ยมีอะไรวะมีอะไรวะตัวอะไรวะค้างคาวเหรอเฮ้ยผีเหรอ
มันดูมันค้างคาวมากเลยดิ
ถ้ำสุดเพอร์เฟกต์
อะไรวะตัวอะไรวะเฮ้ย
แน่นอนว่าต้องเป็นที่จับจ้องของยอดสัตว์นักล่า
นี่ถ้ากูลงไปกูเห็นตัวเนี่ย
มนุษย์กินคน
ก็โดนแล้วไอ้ตับ
ใช่เหรอผีเหรอ
โอ้ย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 
การสื่อสารใช้ไม่ได้อีกต่อไป
เหี้ย
อ้าย
ความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะชี้ความเป็นและความตาย
เม นหอก
และนั่นหมายถึง
หาโมเมนตัมก่อน
การมีชีวิตรอด
โอ้ยกูเมน กูเมนหอก
หากไม่พูดถึงหลักศีลธรรม เนื้อมนุษย์มีโปรตีนมากกว่าเนื้อไก่ถึง3เท่า
เฮ้ยสัตว์เอาเรื่องกินเนื้อคนแล้วแบบ
การเลือกกินมีแต่จะทำให้คุณอ่อนแอลง
เพิ่มเลือด เป็นคนป่าไปซะเองแล้วเนี่ย กูดูองค์บากมา ไอ้เหี้ยกูแม่ง
ยิงคำรามแล้วน้อง
โคตรเมน
นั่นน่ะวะ
ศพมากมายนับร้อยถูกนำมากองทิ้งในที่แคบ
ไปใช้ชีวิตดีกว่า
ไม่ใช่ชนเผ่าเดิมที่อาศัยอยู่อย่างแน่นอน
ใช้ในฝันเหรอ
เบาะแสสำคัญที่เราตามหาอาจจะซ่อนอยู่
อืม
แอบไปโทรหาเป็ดหรือเปล่า
ในที่ที่อันตรายที่สุด
รออะไรอ่ะ
โอ้ my god
ไม่
เหี้ยกูลงไปกูเจ็บตัวเนี่ย
เอ้ยให้ตกไม่ใช่
โอ้
โอ้โห
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
มนุษย์กลายพันธุ์ชัดเจนว่าเกิดจากการทดลองโดยฝีมือ
ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอ๋อ
หันหลังดูดิ
มนุษย์ นี่อาจเป็นเบาะแสสำคัญนำไปสู่เหตุการณ์คนหายบนเกาะแห่งนี้
ไม่เคยดูยังไงวะ
ย้อนถึกชิบหายเลย
เพลงไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์มึงหลบกูได้ไงวะ
น้ำไม่ใช่เหรอ
อืด เฮ้ย ตายแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอ้ควาย เมนแทนิออน
อ๋อปากไกลเกิน
เทคโนโลยีเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกว่ามีกลุ่มองค์กรลับอยู่เบื้องหลัง
กล้อง อะไรครับเนี่ย
และต้องเป็นตัวแปรสำคัญของคดีคนหาย
คีย์การ์ด ดูกันซะหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
เชี่ย อ้าว อะไรวะ
เทสมีแค่นี้
เอาแค่เนี้ย โอ้เสียระบบหมดเลยคนกำลังตั้งใจดู
เทสมีแค่นี้
นับเป็นการพักแรมอันหฤโหดและเช้าวันใหม่อันแสนสดใส
เรารู้มากพอแล้ว ออกมาก็เช้าพอดี เสร็จแล้ว
จากหลักฐานวิดีโอตำแหน่งแหล่งกบดานนั้น
มองไปที่ภูเขาน้ำแข็งหันไปประมาณ90องศา
อยู่ไม่ไกล
แล้วก็ตรง
เออ
90องศาจริงป่ะเนี่ย แวะจนแบบแม่งมั่วแล้วทิศทาง ว่า กูมันไม่ใช่90องศา เฮ้ยนี่ไงตรงนี้
หลังจากคลำทางอยู่ 30 นาทีเราก็พบตำแหน่งตามในวิดีโอ
ปลา
แต่ก็ไม่แน่ชัดว่า จะมีอะไรอยู่ข้างใน ดูเหมือนว่าเราจะมาช้าจนสายเกินไป
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อกูมาถูกทางว่ะ
แต่อุปกรณ์ยังใช้การได้
เฮ้ยนี่เราพร้อมจบเกมละ
อะ
เฮ้ยนั่นไง
ถือเป็นความโชคดีที่เราเดินตรงมายังหลุมยักษ์พอดีโดยไม่หลงทาง
ใช่ป่าวะหรือก้อนเมฆวะ นี่ไงเดินมาเจอตรงนี้พอดี
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ย
ให้กูไต่ลงไปอย่างนี้มันอันตรายเลย
และนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะทำ
แต่กูก็เสือกทำจริงด้วย
ที่ความสูง 30
มองซ้าย
เนี่ยอันเนี้ย
ฟุต
ขวาก่อน
ลงได้อยู่
ไต่ลงไปด้วยมือเปล่า
ใช่เหรอ
พลาดครั้งเดียว
เออลงตัวฝั่งเนี้ยจริงเออ
ทุกอย่างคือจบ
ฮึบ ไอ้ตัน เพราะ
เฮ้ยเดี๋ยว
หินแกรนิตที่ความชัน 80 องศา
เราลงไปแล้วเราไม่ต้องขึ้นละ เหี้ย
สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ตัว
กลับคืน
ต้องแตะหินตลอดเวลา และยารักษา
ฮึบ ไอสัตว์เจ็บเลย
หายใจแทนเลย
นี่ไงมาแล้วมาแล้วถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยมีคนอยู่ด้วยวะ
เดี๋ยวแม่งมารอกูหมดแล้วอะ
ฟ้าเริ่มมืด
อุ้ยฟ้ามืดด้วย
อากาศกำลังเย็นตัวอย่างรวดเร็ว
อุ้ย
ศึกต้องจบ
โอ้ยเชี่ยเยอะว่ะ
ก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน
ฟ้าปิดฟ้าหลัวหลบสวยจังวะ
ถ้าหากสู้กันในอากาศหนาว เราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
เฮ้ยฟ้าจะมืดแล้วว่ะ
ไอ้ควาย เหี้ย จะโอ้ยไอ้เหี้ยติดไฟ กูลงตรงไหนได้บ้างเนี่ย ไอ้เหี้ยเปลืองกอ สัตว์เอาปะละ
มนุษย์กลายพันธุ์พวกนี้มีผิวทนทานเป็นอย่างมาก
หลายแขนแต่กูมีอาวุธโอ้ย ใจเย็นพี่
ชุดเกราะหนังปีศาจถือเป็นไอเดียที่ไม่เลว
โอ้ยไอ้สัตว์โดนเลย โคตรเปลืองเกาะกูเลย ไอ้ควาย จุก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่อากาศเริ่มเย็นพอดี
ไปโว้ย
ความเย็นจะเป็นอุปสรรคในการเดินทาง ความเย็นจากน้ำทำให้ขาเริ่มแข็ง และทรัพยากรก็เริ่มใกล้จะหมด
หนาว ว่าไงนะกิ่งไม้หมด
ความสิ้นหวังเริ่มก่อตัว
อืม
หินถ้ำลื่นเป็นอย่างมาก ถ้าหากไม่จำเป็นการกระโดดเล่นอาจถึงตายได้
ฮึบ ฮึบ ไอ้สัตว์กระโดดถึงด้วย
มนุษย์กลายพันธุ์ดุร้ายเป็นอย่างมาก แต่สติปัญญาของมันเทียบเท่าเด็ก8 เดือน
อย่าให้กูขึ้น
นั่นทำให้ผมรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด
แต่พ่อไง เฮ้ยอย่าเพิ่งกูเหนื่อยอยู่ให้กูพักก่อน เฮ้ยขอบคุณครับ เปลืองกล่องคุณชิบหาย
ห้องทดลองขนาดใหญ่ใต้ดิน นี่อาจจะเป็นก้าวแรกของการหยุดยั้งคดีคนหาย และเปิดโปงความลับสู่สายตาผู้คน
ระหว่างที่พวกมึงกำลังตัดต้นไม้กันอยู่นี่แหละ กูจบเกมเรียบร้อย ระหว่างที่พวกมึงกำลังสร้างบ้านอยู่เลยกูวิ่งมาจบเกมแล้ว เอ้ยเอากูเวล100นะเว้ย
หลังห้องนี้คือเตาปฏิกรณ์ขับเคลื่อนด้วยคลื่นสมอง
มาถึงแล
เป็นเทคโนโล้ยีที่ผิดกฎหมายและไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์
ว Battle Frontier ทำไม ไอสัตว์คอหัก
เฮ้ยลวนลามอะไรเด็กอ่ะลวนลามอะไรเด็กอ่ะเฮ้ย
ลวนลามเฮียอะไร
เออ
มึงเห็นสภาพเด็กปะเนี่ย
เด็กผู้โชคร้ายอยู่ในสภาพ
ตายแล้วเราเนี่ย
ลูกมึงเองนะเว้ยไอ้เหี้ย
ใกล้ตาย เพื่อที่จะยื้อชีวิต
คิดอย่างนี้ได้ยังไง
เครื่องปฏิกรณ์ต้องทำงาน ซึ่งนั่นหมายถึง
เนี่ยเดี๋ยวมึงจะได้ลวนลามเด็กแน่
การเสียสละชีวิตเด็กอีกคน
หลังจากเนี้ย ทำลูกกู กูจะฟ้องเพต้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ก็คิดมากจริงเลยไอ้สัตว์
ชั่วจริง เออ จะทำอะไรเนี่ยมอมยาหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็คิดมากจังเลย มึงดูอ่ะช่องแชทเขาพิมพ์ดิหัวหน้าเผามาทำยังไงกลับบ้านกลับบ้านแล้วแบบกูวิ่งมาจบเกมไอ้สัตว์
ชั่วเลย
เฮ้ย เสือก
ไปแล้วหาอาบน้ำก่อน
เฮ้ยกูจะจบเกมอยู่แล้วเนี่ย
ที่ปลายทางมีเด็กทดลองกำลังรออยู่
หาอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเข้ามาใหม่เข้ามาอีกนิดหนึ่ง
แต่ใช่ว่า
เข้ามามันก็จบเกมแล้ว
มันจะง่ายไปซะทีเดียว
10 นาทีเดี๋ยวมาเนี่ย
เพราะเธอคือ
ให้เวลา 10 นาที 10 นาที
พาหะมนุษย์กลายพันธุ์
ชิบหาย โอ้สู้ไงวะเนี่ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวพ่อกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้
เชี่ยท่าอะไรวะเนี่ยทอร์นาโดเหรอ
สุดท้ายแล้ว วิทยาศาสตร์ที่ขาดซึ่งจริยธรรม
กูไม่โหดพอ
ก็คือการแลกชีวิตด้วยชีวิต
แพ้
เหงาเพแล้ว
โอ้ยนี่ไงไอ้หัวเซิร์ฟเขาจะปิดเซิร์ฟแล้ว จบเห กูไม่โหดพอ